สวัสดีครับเพื่อนๆสบายๆสไตล์เราพากินครับผม วันนี้เราซื้อขนมอันนี้มา ขนมปังเนยกระเทียมครีมชีส 35 บาทครับผม ปริมาณสุทธิอยู่ที่ 75 กรัมครับผม จำไม่ได้แล้วว่าเคยซื้อมากินหรือยัง แต่ว่ารีวิวเป็นอันนี้ใหม่เลยแล้วกัน จำไม่ได้ <laughs> ซื้อมาแบบเมื่อก่อนรีวิวซื้อของมารีวิวเยอะอะเดี๋ยวแกะมาดูกันหน้าตาเป็นยังไงมีคนหิวแล้วด้วยอะ เฮ้ยคุ้นๆนะเนี่ย คุ้นๆจริงๆเคยซื้อมารีวิวแต่ว่าเคยลงหรือยัง <laughs> บางทีรีวิวไว้แล้วที่เต็มเราก็ไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรนะเอาไปเก็บไฟล์ไว้เสร็จแล้วบางทีใส่โทรศัพท์ไว้อยู่ในเครื่องหนึ่งเงี้ยแล้วพอโทรศัพท์เสียปุ๊บ ไฟล์หายใช่ มา เป็นขนมปังกระเทียมใช่ไหมแต่ว่ามีไส้เหรอ ว้าว มาเดี๋ยวขอกัดก่อนแล้วกันแบ่งกันคนละครึ่งเนาะ ขออนุญาตรับประทานอาหารมื้อนี้นะครับ โอมจปุทุรุปัญญาโอมปัญญามาจปุกิริมิทีนกังในวังอิกะวิติปสิทธิ เตปสิทธิเม ให้ตัวเองปสิทธิเตให้ คนรอบข้างเราอะ สวัสดีครับพอผมยาวปุ๊บกลายเป็นทรงผมหงไฟหงตลอดเวลา <laughs> เดี๋ยวจะไปตัดผมแล้ว ไส้ครีมแบบ แล้วกัดซี่เดียวพอจะให้โบหมดเลยถ้าจะชอบ โอ้ต้องโดนเบคอนข้างบนข้างหลัง ไส้ดีอ่ะเป็นกลิ่นกระเทียมแบบขนมปังนิ่มตอนแรกนึกว่าจะแข็ง คนชอบขนมปังกระเทียมแล้วแบบมี คือแบบครีมชีสอะไรเงี้ยแล้วก็มีเบคอน ให้10เต็มเลยอร่อย สวัสดีจ้า หิวหิวคนหิวอ่ะ ไส้แบบ โอ้เนี่ยทำไมไส้ปลาไม่มีอ่ะกินกินเลย
เนาะกินไม่ดึงออกมาเลย อืม
ดีอ่ะดีอ่ะ
อร่อย
ดีไหม ชาติดีเนาะขนมปังนิ่มครีมอร่อยคือรวมๆดีเลยสมชื่อเขาแหละขนมปังครีมเนาะ
อืม
ขนมปังครีม สมชื่อขนมปังครีมชีส ให้กี่คะแนน
สิบ
ให้10เลยนะไม่ใช่หิวใช่ไหม
อร่อย
ไม่ใช่อร่อยเพราะหิวอร่อยจริง
อร่อย
ไส้เยอะมากเพื่อนๆใครอยากกินลองดูนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถูกใจกดคนติดตามหลับคนติดตามอย่าไปยุ่งกับเขาเลยนะครับพักผ่อนเถอะ <laughs> กินเลย ก็ ลองดูได้นะครับ ติดปากเลยชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถูกใจกดติดตามบ๊ายบาย รสชาติแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ว่าอันนี้รสชาติตรงกันอร่อยมากเยี่ยม คนชอบนะครีมนะ มันไม่ได้ครีมมันไม่ได้เลี่ยนมากแล้วก็ หอมแบบ ครีมชีสติดนวลเลย <laughs> ไปละ เต็ม10ไม่หัก